อ่าสวัสดีลูก อ่าวันนี้ได้ นี่แหละนิสิตนิสิตก็ตำส้มตำให้กินวันนี้วันนี้เลิกงานกลับมาโอ้ได้กินส้มตำ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ตำให้ส้มตำส้มตำให้กินเริ่มคล่องแล้วทุกคน ตำแรกๆนะ อืมตำแบบนั้นแหละใช่ หน่อยนานๆหน่อย ได้ยังได้ที่ยัง โอเคน่าจะพอแล้วเหรอลูกเอาปาดมะเขือเทศใส่ทีนี้ ปาดมะนาวปาดมะเขือเทศใส่ อืมก็เป็นอยู่เนี่ย เป็นอยู่เป็นอยู่ ใส่ชุดอะไรมาเนี่ย ใส่เปลือกเข้าไปด้วยนะชอบพ่อชอบเปลือกใส่ใส่เปลือกมันจะได้หอมๆ พอแล้วแหละเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวมาก ใส่มะเขือเทศเข้าไป พอได้มาใส่หมดเลยนะ อู้ลืมใส่น้ำตาลตอนตำพริก อร่อยแน่นอนวันนี้ส้มตำ อะไรโดนเล็บหรือว่าโดนนิ้วหรือว่าโดนหนัง อ่ะอยู่กันสองคนก็ตำกินกันสองคนนี่แหละ <laughs> วันนี้ เพราะใส่ไม่เผ็ดนะเพราะใส่พริกไม่กี่เม็ดเองน่าจะไม่เผ็ด อืมเนี่ยแป้งนัว ใส่ ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก <laughs> พอแล้วแค่นั้นแหละพอนั้นแหละช้อนเดียวพอ ใส่ปลาร้า ปลาร้าน้ำปลาใส่เข้าไปด้วย อย่าลืม แล้ว <laughs> เหลือปูน้ำปลา อีกนิดนึง พอแล้ว เดี๋ยวใส่ปูเข้าไปมันจะเค็มเข้าไปอีก ตัวเดียวก็พอมั้งตัวเดียวก็พอลูก โอ้ยตามอีกสักสองสามรอบนี่คล่องเลยเนี่ย ไม่ต้องมาเฝ้านั่งเฝ้าไม่ไม่ต้องมานั่งเฝ้าแล้วตำเองเลยทีเนี้ย พอละพอละ ตำเลย เดี๋ยววันนี้จะใส่กุ้งสดพ่อจะกินกับกุ้งสดนะใส่กุ้งสดให้หน่อยนะ ไม่ไม่เอาไม่ ไหนเส้นเส้นเส้นอยู่ไหนเอา อืมเกือบลืมมะกอกครับทุกคน เดี๋ยวโชว์มะกอกให้เห็นหน่อยสิว่า เอาแล้ว เอา เส้นมะละกอใส่ แป๊บนึง นี่ เดี๋ยว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เหลือไปทำสุกกินบ้าง โอ้พอดีเลยเนี่ย โอ้อย่างอร่อยเลย ยกโชว์หน่อยสิ <laughs> เดี๋ยว อืมฮึ ขอบคุณมากเรียบร้อยแล้วส้มตำกินอร่อยแน่วันนี้ อืมทุกคนวันนี้ส้มตำ ของแอดมิน ช่องบ่าวเพชรพากินมาเที่ยวนี้ลูกชายตำให้กินอร่อยแน่วันนี้ เดี๋ยว เช็ดอ่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วลูก